สนุกไหม ไม่สนุก กลัวเหรอคะ
ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นบันไดไปเล่นสไลเดอร์สีเหลืองสนุก สนุกมาก YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาตะลุยสวนน้ำที่แบล็คเมาเทนอีกแล้วนะคะ ครั้งก่อนหนูยิ้มหนูแย้มมารอบหนึ่งแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มติดใจมากโอ้ดูมีน้องมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลยสไลเดอร์สีชมพูนี้
โอ้โหส่วนคุณแม่เล่นสีเขียว
สุดยอดเลยนะคะ มีคุณพ่อกับน้องมาด้วยนะคะ
คุณพ่อเล่นสีเขียว ส่วนน้องเล่น
ใช่ค่ะ ตรงโซนสไลเดอร์นี้หนูยิ้มหนูแย้มสามารถเล่นได้หมดแล้วนะคะ อันแรกหนูยิ้มหนูแย้มจะไปตะลุยอันไหนก่อนคะ
สีเหลืองขาวก่อน
สีเหลืองขาวตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยรอถ่ายข้างล่างนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มพากันขึ้นไปเลยนะโอเคไหมทางขึ้นอยู่ตรงโน้นค่ะ เราต้องลงน้ำกันก่อนนะคะ ว้าวน้ำเย็นชื่นมากชื่นใจมากเลย หนูยิ้มหนูแย้มติดกล้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผ่านกล้องของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ดำไปแล้ว โอ้โห
น้ำก็ลึก
ไปกันเลยนะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยรอถ่ายข้างล่างนะคะ
ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นบันไดไปเล่นสไลเดอร์สีเหลือง
คือที่นี่น่าจะมีสไลเดอร์หลายแบบมากเลยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มชอบทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีดำสีน้ำเงินนะคะ เหลืองขาวสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ ตรงนู้นก็สนุกนะคะ ใช่ตรงแค่นี้เองพ่อบอมลงมาแล้ว มากันแล้วนะคะ โอ้โหไม่รอช้าเลย โอ้ลงมาเลยลงมาเลย โอ้โหติดเลยค่ะตู้ ต่อไปหนูย้ำจะเล่นสีอะไรคะ
สีชมพู
เอาสีชมพูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยรออยู่ข้างล่างนะ ขึ้นไปเลย
กำลังจะไปเล่นสไลเดอร์สีชมพูนะคะ
หนูแย้มนะคะกำลังจะลงมารู้ด้วยนะว่าเขาต้องเอามือกอดอกตรงนี้มันเป็นสไลเดอร์เปิดนะคะ โอ้ เป็นไงสนุกวะ ต่อไปหนูยิ้มค่ะเอาขยับออกก่อนเอาย้ำกอดแม่ปุ๋ยไว้ เอาแล้วนะหนูยิ้มจะมาแล้ว เป็นไงสนุกไหม ไม่สนุก กลัวเหรอคะ
ยังหวิวอยู่ใช่ไหมแต่ก็สนุกใช่ไหม
อือใช่ไหม บัดเสียวใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสู้ๆเก่งจังเลยเก่งจังเลย
แต่สีเขียวจะสนุก แต่สีเขียวจะสนุกกว่าทำไมรู้ไหม
เดี๋ยวขอเล่นสีเขียวนะคะ
เพราะมันมี ครอบ
หนูแย้มนะคะ จะเล่นสีเขียว ซึ่งสีเขียวอ่ะมันต่างจากสีชมพูคือสีเขียวมันมีแบบปิดๆนะคะหนูแย้ม กอดอกนะ โอเค ปุ๊บ โอ้โห เก่งจังเลยเป็นยังไงมันแตกต่างจากสีชมพูยังไงบ้างคะ
มันมืดกว่าที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ
มันมืดกว่าแต่ที่เหลือก็เหมือนเดิมแล้ว หนูยิ้มนะคะ หนูยิ้มกับพ่อบอมสีไหนคะเนี่ยนั่นไงนั่นไงหนูยิ้มยังไงส่วนพ่อบอมจะสไลเดอร์สีชมพู มาเลย เย้ พ่อบอมต้องอยู่ไกลๆ พ่อบอมต้องอยู่ใกล้ๆ เป็นไงบ้างพ่อบอม ว่าเสียวไหม ค่ะ
ไม่ชอบสีชมพูน้ำเข้าจมูก
เหรอคะ
แสบจมูก
เดี๋ยวเราไปลงสีเหลืองพร้อมกันไหมไปเล่นสีเหลืองพร้อมกับแม่ปุ๋ยมาแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะแม่ปุ๋ยอยู่ตรงกลางหนูแย้มอยู่ฝั่งโน้นหนูแย้มฝั่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเราลงกันสามคนอ่ะไปเลยลงไปเลยค่ะหนูยิ้มลงไปเลย หนูแย้มลงไปแล้วหนูยิ้มลงไปเลยค่ะ ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหยังเร็วยังเร็ว สนุกมากเลยต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์สีส้มดำนะคะใครที่อยากจะไปเล่นสไลเดอร์สีส้ม ดำนะคะหรือสีน้ำเงินต้องสวมหมวกกันน็อกก่อนนะคะแล้วก็เลือกชูชีพถ้าเล่นเดี่ยวก็เอาห่วงเดียวถ้าเล่นสองคนก็คือห่วงคู่แบบนี้นะคะต้องถอดอันนี้เอาก่อนหรือเปล่าคะแว่นตา
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเค อ๋อถอดตัวเองจะสวมแว่นตาอยู่แล้วนี่ ได้ค่ะหนูยิ้มสวมแว่นตาก่อนเลย สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เอาห่วงคู่ไปเลยหนูแย้มห่วงเดียวหนูแย้มจะลงคนเดียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวข้างบนอ่ะหนูยิ้มอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ โอเคค่ะ ไปกันเลยว้าว สุดยอดเลย ดูแม่ปุ๋ย สุดยอดเลยหนูแย้มลงมาแล้ว เย้ สุดยอดเลยโอ้โห ไปแล้วพ่อบอมกำลังจะลงมา เย้ สนุกมากอันนี้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะเพราะว่ามันกว้างมันใหญ่เล่นแบบสบายๆได้เลยนะคะ แม่ปุ๋ยค่ะแม่ปุ๋ยลงก่อน หนูยืนตรงนี้นะ แม่ปุ๋ยจะลองสีส้มดำอีกรอบนึงนะคะ ไปกันเลย เย้ ว้าว เอียงไปเอียงมาเลยอ่ะ โอ้จังกำลังจะออกไปกำลังจะออกไป สุดยอดเลย มาแล้วใครอ่ะ ว้าวหนูยิ้มเหรอคะโอ้โหลอยจะป่องจะป่องมาเลย มาแล้วใครอะคะหนูแย้ม
พี่บอกว่าน้ำหนักยังไม่
อ๋อน้ำหนักยังไม่ถึง พ่อบอมลงมาแล้วนะ พ่อบอมอย่างเร็วเลย เย้
เมื่อกี้มันหมุนด้วย
มันมีหมุน
โอ้โหมีหมุนหันหลังด้วยอ่ะ
พ่อบอมบอกไม่หมุนไม่หมุนเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะพี่บอกว่ายังไม่ปลอดภัยยังไม่ว่างค่ะโอเคนะแย้มนั่งก่อนสิแย้มนั่งก่อนสิรอก่อน
เอาไปเลย ไปเลยค่ะ นอนลงลูกนอนลง
นอนนอนหนูยิ้มไปเลย
หนูยิ้มไปก่อน
รอก่อนนะ หนูยิ้มนั่งลงนั่งลงก่อนได้
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ ใครก่อนคะแม่ปุ๋ยนะ ต่อไปแม่ปุ๋ยนะคะ ไปแล้วโห แม่ปุ๋ย ไปแล้ว เริ่มติด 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 ติดติดมันติดค่ะมันติด มันติด มันไม่ไปเลย เริ่มไปแล้วค่ะ เริ่มไปแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็ลงมาข้างล่างจนได้ หนูแย้มตอนที่หนูแย้มลงเมื่อกี้หนูแย้มติดไหมคะ
นิดหน่อยค่ะต้องนอนค่ะยิ้มติดตอนแรกหลังจากนั้นติดตลอดทางเลย
ค่ะนอนค่ะ แม่ปุ๋ยก็ติดตลอดแม่ปุ๋ยนี่คือแบบ
ต้องนอนเยอะๆเลยหนูยิ้มไปนิดนึงแล้วยิ้มก็ติดตลอดทาง
แม่ปุ๋ยแบบกระดึบกระดึบก็แล้วดุกดิกดุกดิกก็แล้ว
ต้องนอนต้องนอนต้องนอน
นอนยิ่งติดเลยค่ะแม่ปุ๋ยพ่อบอมเอ้ย
ป้าคะป้านอนเป็นไงบ้าง
พ่อบอมติดไหม
ติดนิดหน่อยช่วงแรกแต่พอแบบยืดตัวตรงแล้วอย่างนี้ไม่ติดเขาบอกห้ามเอามือจับ
เอาเหรอแม่ปุ๋ยติดตลอดทางเลยกระดึบกระดึบก็ไม่ไปดุกดิกดุกดิกก็ไม่ไปอุ้ย
หนูแย้มไปสบาย มากอ่ะหนูแย้มสบายมาก
หนูยิ้มต้องระวังนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสไลเดอร์สีเขียวกับเหลืองนะคะแต่เราจะไม่ขึ้นตรงนี้เราจะไปขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะข้างบนค่ะหนูแย้มจะขึ้นสีเขียวเหรอคะ แม่ปุ๋ยจะขึ้นสีชมพูนะคะ
รอหนูแย้มกับแม่ปุ๋ยจะเล่นสีชมพูกับสีเขียวนะครับแม่ปุ๋ย โอ้หนูแย้มมาแล้ว
ว้ายหวาดเสียวมาก สนุกค่ะ
สนุกไหม
แต่ว่าเสียวมาก
ค่ะ
ค่ะ
หวาดเสียวเกินไป เดี๋ยวบอกให้แม่ปุ๋ยเล่นสีเขียวค่ะ
อ๋อเหรอคะสีเขียวยังไม่ลองเล่นค่ะ
สีเขียวมันไม่ได้แบบอันหวาดเสียวมากอะค่ะ
เหรอคะ อ๋อ
แต่ว่ามันสบาย
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะลองไปเล่นสีเขียวบ้างก็ได้นะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะแม่ปุ๋ยจะขึ้นสไลเดอร์สีเขียวค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันมืดนะคะหนูแย้มเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะคะ สู้ มาแล้ว
เก่งจังเลยค่ะสีชมพูมากเลย
โอเค ลงมาเลยลงมาเลย
ชมพูมาก
พ่อบอมต้องอยู่ไกลๆแม่ปุ๋ยกลัวว่ากระเด็นมาไกลดู มันมืด
โอ้ยเจ็บก้น
พ่อบอมเจ็บก้น
อ่ะตอนนี้หนูยิ้มแย้มกลับมาเล่นสไลเดอร์อีกรอบแล้ว หนูแย้มจะเล่นในนี้อีกรอบแล้ว ว้าวมืดมาก โอ้ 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 มืดมาก โอ้เร็วมากว้าว เยอะ เยอะ ถึง ตอนนี้หนูยิ้ม จะต่อสู้กับความกลัวหนูยิ้มจะเล่นสีเขียวคนแรก นั่งลงเลย ค่อยๆกระดึ๊บไป แล้วกอดอกเท้าชิด ไปเลยลูก ไปเลยครับไปเลยได้ใช่ไหมเหลีย
ค่ะ สนุก สนุกมาก ถ้าใครมาที่นี่ต้องมาเล่นสไลเดอร์สีส้มกับสีดำให้ได้เลยนะคะ สนุกมากเลยค่ะ เร็วมากด้วยค่ะ ตอนนี้จะถึงแล้วนะคะ วิ